มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน โดนแน่นอนครับ พี่แมวบอกเลขแฟนๆ หลังคนแห่ถามงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ภายหลังจากที่นายสุเทพพร้อมจิตหรือพี่แมว และนางธนาภาเขียวอ่อนหรือพี่ยุ คู่รักที่ได้รับฉายาว่า คู่รัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร พร้อมด้วยคู่รักหกคู่ เข้าร่วมกิจกรรม พิธีมงคลสมรส สัมพันธภาพครอบครัวสมรสไร้หนี้ชีวีมีสุข ที่จังหวัดพิษณุโลก ล่าสุดในบัญชี ติ๊กต็อก ของพี่แมว ก็ได้มีการโพสต์คลิปบอกแนวทางแฟนๆ โดยได้ชี้ไปที่เลขรถตุ๊กๆ ทะเบียน สี่สอง พร้อมบอกว่างวดนี้ครับ โดนเต็มๆ ก่อนจะปล่อยมุกว่าโดนกิน ทำเอาฮาลั่นทั้งโซเชียล ก่อนจะบอกว่าขอให้รวยๆกันนะครับ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ